สามสี่คน
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็สามสี่คน
สวัสดีค่ะ
อืมมีช่องดูกับเป็นไหน
สี่คนสี่คน สวัสดีค่ะมื้อนี้
มันมาแต่ไสวะ
อันนะ มากินข้าวซุ่มกันเด้อจ้า มากินข้าวซุ่มกัน อันนี้มีเค้ก มีเค้กนำเด้อจ้า เอา อันนี้ ข้าวคลุกกะปิเด้อจ้าข้าวคลุกกะปิ บ้านยายเอียดเด้อจ้า อันนี้ปลาราดพริกปลาหนึ่งราดพริก
แกบอกว่า
อันนี้เขาแถมมามั่งอันนี้
อีนางน้องแกบอกว่าฝากสุขสันต์วันเกิดพี่พรด้วยนะแกก็เลยแถมแกก็เลยแถมอันนี้เลยเนี่ย
บ่เออขอบคุณค่ะ อันนี้บ่
อันเนี้ย
อ๋อเหรอ อันนั้นแถมสิ
อันนั้นฉันซื้อแล้วน่ะ
ที่เหลืออันนี้อะไรอ่ะ
ขนมปั้มขีบ
ปั้นขีบเด้อจ้าพี่น้องบ่ฮู้จักดอกอันนี้
ไปสร้างนั่นกันนะฮะบอกว่าเดี๋ยวสิส่งเขาแบบเขาอีหยังก่อน
โอเค
เขาบัญชี
อันนี้เด้ปั้นคลิปอยู่พี่
เออปั้นคลิปเออ
อันนี้ปั้นคลิป อันนี้มันหยังจ้ะ
ไป แกแถมให้กินสิ
แถมจักมันหยังเนาะอันนี้จักเขาแถมมีหยังมาบ่รู้พี่น้องเอ้ย
เขาเอิ้นขนมอีหยังบุไส้อีหยังบุยัดไส้อีหยังเนี่ย
ขนมยัดใส่หยังนี่แหละว่าซั่น
จำไม่ได้
อันนี้ลังนกเด้อจ้าพี่น้อง
คือมีร่างนกเนาะบุญ
ลังนกจ้า
บ่ละอิ่มเลยหิวข้าว
มีร่างนก กับพ่อปลาค่ะโอ้
ไม่กระเพาะปลาติบ่แม่นลังนกบ่
โอ้ยผีบ้า
เลยจะสิว่า
อ่ะพี่น้องเว้าผิด
ล่ำผิด
กระเพาะปลาเด้อจ้าบ่ฮู้จัก
นั่ง ล่ำผิด
เออกระเพาะปลากระลังนกบ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
บ่เคยกินในมื้อนั้นกินอยู่บ้านแม่อาลานเด้
ติ ได้กินอยู่บ่น้อ
โอ้ยเนาะ ก็กินหลายก็หมู่พุ่น
แม่นบ่เขาว่าข่อยกินหลายกว่าหมู่พี่น้อง
เออ ห่อพุ่น
<laughs> ห่อเมื่อบ้านว่าซั่นข่อยน่ะได้ห่อพุ่นน่ะว่าซั่น
ห่อพร้อม
เออเขาคุกกะปินี่แซ่บว่ะ
เอาพูดพี่แซ่บ
อันนี้ตำปูเด้อจ้ะพี่น้องตำปู
บ่รู้กินละ
คือหน่อยแท้เนี่ยเห็นบ่หนูบ่ได้ไปตำเองหน่อยโพดเนี่ยบ่อิ่มดอก
พ่อไปบอกมัน
โอ้ยหน่อยโพดนี่ขาย5,000ติสิว่าให้ก่อน
มันหักคาเค้กหาไปบอกอะไร
เว้าบ่ได้ดอก เว้าบ่ได้ดอกเดี๋ยวมันซื้อเค้กให้แล้วก็ได้
เว้าไป5,000เฮ้ย
เว้าบ่ได้เขาซื้อเค้กให้แล้วพี่น้องหน่อยก็กิน
เขาซื้อเค้ก
เออ
เขาซื้อเค้กให้เรากินโลด
อันนี้แสดงว่าน้ำจิ้มของอันกระเพาะปลาเนาะ
เออนั่นน้ำจิ้มกับข้าวปลา
เออน้ำจิ้มกระเพาะปลา น้ำจิ้มกระเพาะปลาเด้อจ้ะพี่น้อง
ใส่ข้าวมันไก่
ไม่รู้
ข้าวมันไก่บ่มี
มันมีซ้ำนี่แต่มันลืมในอีหอยนี่
รู้แล้ว
โทรไปด่ามันเลย
ก็ยังถามหาอยู่แต่ว่า
เออนี่กะ
มีช้อนอยู่บ่ไอ้ซา
นี่จ้ากระเพาะปลา
น่ะ
เฮ้ยช้อนขอช้อนหน่อย
ปลาหนึ่งอันนั้นไม่หยังสะยังบ่เปิด
อันนี้ไอ้นั่นหรือเปล่า
ยำรวมมิตรบ่
ยำรวมมิตรพี่ไง
เออสั่งยำรวมมิตร
ไอ้สาขอช้อนนะมีบ่
เดี๋ยวจะพอแล้ว
แป๊บนึง เดี๋ยวให้เจ๊เอาให้
มันในล่างอยู่
ช้อนพลาสติกกับมีบ่
มาเอาไม่เอาละ
งามบ่จ้านี่งามบ่พี่น้อง
มือป้ากินแล้ว
อันนี้
เขามันไก่ผู้ขาไปใส่
ปลาหนึ่งมะนาวเด้อจ้าปลาหนึ่งปลานิ่นหนึ่งมะนาว
เอาคือว่าสีเฮ็ดไห้หอยเอ้ย
ปลาหนึ่งมะนาวเด้อจ้า
มา
สวัสดีค่ะ
โอ้ สวยเลย เอามันสิไปพ่อกินกันดิทางนี้ทางเขาคู่
ไปนั่งทางโน้น
มามา
กะปิหน่อยๆนึงมันหกคนหนึ่ง
พี่หิวข้าวกินก่อนแล้วเนี่ย
แต่ว่ามีเขามันไก่สองเนาะ อยู่ก็ออกว่ามันขึ้นกลับบ้านไปเด้อ โอ
อัน้นี้
ย
อ๋อ
ยำรวมมิตรเด้อจ้านี่ยำรวมมิตรเด้อจ้ายำรวมมิตรจ้า
หอย ขี้ดาพ่อละบัดทีนี้จักสิเฮ็ดจังไดมันบ่พอกินกัน
นี่กินข้าวเหนียวไหม
ถ่ายคลิปด้วยเหรอ
เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ฮะ
คุยได้ไหมเนี่ย
ได้ เดี๋ยวจะไปตัดออก
โอ้ย
เอาเหรอ
จะคุยอะไรเป็นความลับเดี๋ยวไปตัดออกเอาดนตรีใส่
สิสั่งจำโป่งพะนะ
เขาให้ฉันบอกให้เห็นแต่อาหาร
พ่อมันบอกว่ามันบ่ได้เฮ็ด
เฮ็ดหยัง
ข้าวมันไก่มันว่ามันมาดึก
บ่เออมันลืมอ่ะบ่เป็นหยัง
วันนี้เลี้ยงวันเกิด
อือ
อันนี้ลาบหมูเด้อจ้า
ตีสองอีหยัง
ลาบหมูเด้อจ้า
คือคุยกับใหญ่บางหาทุ่มหนึ่ง
โอเค เรียบร้อยปิดก่อนบัดนี้ กินเลยบัดนี้
คือว่าปิดร้าน